สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาเปลี่ยนบอร์ดควบคุม โคมโซลาร์เซลล์นะครับด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับตัวนี้เลยอันนี้จะเป็นบอร์ดเก่า นะครับใช้มาแล้วประมาณ5ปี นะครับซึ่งโคมไฟโซลาร์เซลล์หัวเสาจะเป็นกลมๆเหลี่ยมๆก็แล้วแต่นะครับบอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งแบตเตอรี่ฝั่งโซลาร์เซลล์แล้วก็ฝั่ง สวิตช์ on off ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว ออกตัว LED นะครับอันนี้ผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ18 บาทนะครับบางร้านก็20 กว่าบาทนะครับ สั่งประมาณ 3-4 วันนะครับดูใต้คลิปได้นะครับหรือว่าตรงแท็กนะครับมันจะมีสินค้าขึ้นอยู่ก็เอาไปเปลี่ยนได้นะครับอาการก็คือ ไม่ติดเลยนะครับอันนี้ผมลองเปลี่ยนแบตแล้วนะครับส่วนวิธีการแกะโคมนะครับโคมหัวเสาแบบนี้นะครับ หรือว่าขั้นตอนการตัดตัวนี้ ผมใช้วิธีตัดนะครับมันจะมีอยู่ในคลิปเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ โคมหัวเสาโซลาร์เซลล์นะครับเข้าไปดูได้นะครับไม่ยากนะครับอันนี้ผมลองเปลี่ยนแบตแล้วแต่ว่าไม่ติดเลย นะครับ วัดไฟออกหมดทุกด้านนะครับแผ่น แผงโซลาร์เซลล์ก็ทำงานอยู่นะครับ แล้วก็สวิตช์ก็ใช้งานได้แต่ว่าน่าจะเป็นที่บอร์ดวงจรควบคุมนะครับอาจจะชำรุดเราก็ซื้อมาเปลี่ยน นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนแล้วเนี่ยอันนี้นะครับ ก็คือซ็อกเก็ตพวกนี้เราสามารถถอดได้นะครับ เนี่ย แกะได้นะครับอันนี้ผมแกะออกมานะครับ แล้วก็บักกีใหม่ซึ่งแผง ใหม่จะเป็นแบบนี้ ฝั่งโซลาร์เซลล์จะเป็นตัว S S S บวก S ลบนะครับโซลาร์เซลล์ขั้วบวกขั้วลบนะครับ B บวก B ลบก็คือฝั่งแบตเตอรี่ ฝั่งถ่าน นะครับแล้วก็ฝั่ง L L ลบ L บวกก็คือไปที่ L ไปที่ตัวหลอด LED นะครับส่วน on off เราจะต่อสวิตช์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้นะครับเห็นไหมฮะ สังเกตง่ายๆสีสายสีดำจะเป็นขั้วลบนะครับเนี่ย นี่เลยแบบนี้ เห็นไหมครับต่อตามนี้เลย นะครับ ฝั่งแบตเตอรี่เข้ามาฝั่งที่1นะครับขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ฝั่งที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ L ลบ L บวกก็ต่อเข้ามานะครับบางชุด LED นะครับมันมี3สาย นะครับเพราะว่ามันสามารถสลับ เปลี่ยนสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือว่าสีขาวนะครับเช่นตัวนี้ อันนี้เราสามารถถอดได้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าผมแปลงใส่เป็น2เส้นเอาเลือกเอาเฉพาะสีเหลืองนะครับเห็นไหม เนี่ย สังเกตมันจะมีขั้วบวกนะฮะบวก yellow บวกนะครับฝั่งนี้จะเป็น white ผมตัดสายออกหนึ่งเส้นนะครับก็คือ เหลือแต่ขั้วลบกับตัวไฟ สีเหลือง นะครับ แล้วก็ต่อมาที่ L ลบ L บวกแค่นั้นเองนะครับฝั่งนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดู นะครับ หลักการทำงานก็คือถ้ามีแสงเข้ามาผ่านตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับมันก็จะชาร์จไปที่ตัวแบตเตอรี่ นะครับแต่ ในกรณีที่ไม่มีแสงนะครับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะจ่ายผ่านมาที่หลอด LED เลย นะครับหลักการเพียงเท่านี้เองเห็นไหมฮะกลางวันมันจะไม่สว่างกลางคืนมันจะสว่างนะครับเพียงแค่เราปิดตัวนี้ เดี๋ยวมันจะปิดเห็นไหมครับสว่าง ถ้าเปิดมันจะดับนะครับเห็นไหม ถ้าเรามีมิเตอร์นะครับเราลองวัดดูก็ได้นะครับว่า ไฟมาเท่าไหร่นะครับตัวนี้แผงฝั่งโซลาร์เซลล์ นะครับ มันจะชาร์จมาที่ประมาณตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเราอยู่ใต้ร่ม นะครับสลับขั้วบวกขั้วลบเอาละกัน นะครับไฟไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าโดนแดดจริงๆก็น่าจะเยอะนะครับ ส่วนฝั่งแบตเตอรี่มันจะมีไฟอยู่ประมาณ4โวลต์นะครับเห็นไหม แต่ฝั่งขาออกฝั่งมาที่แบตเตอรี่ตัว LED จะไม่มีไฟนะครับ26 มิลลิแอมป์ นะครับ พอมันสั่งตัดแต่ถ้ากรณีที่มันมืดนะครับ เนี่ยมันจะมีแสงออกมา ไฟก็จะวิ่งผ่านมาตัวนี้มาที่ตัว LED นะครับ3โวลต์กว่า นะครับ ซึ่งในตัวคลิปที่ผมเปลี่ยนแบตไปนะครับตัวนี้ แบตตัว 3,600 มิลลิแอมป์ นะครับราคา20กว่าบาทนะครับก็ไปคลิกดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ให้ นะครับสำหรับคนที่อยากจะ DIY ชุดโคมไฟเก่าๆนะครับที่ มันเสียนะครับเราก็แค่สั่งบอร์ดมานะครับเนี่ย18 บาทนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนใครจะใส่สวิตช์ก็ได้นะครับ on off เนี่ยฝั่งนี้ on off ก็ได้ นะครับซื้อสวิตช์แบบนี้มา ที่เป็น2ขา นะครับตัวนี้เนี่ยไว้สลับแบบนี้เอาก็ได้ นะครับกรณีที่เราไม่อยากใช้งานก็ปิด นะครับเพราะว่าอันนี้มันติดตั้งตรงหัวเสาอยู่แล้วก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับโมดูลชุดควบคุมสวิตช์ LED โซลาร์เซลล์นะครับราคา18 บาท ผมสั่งมาทั้งหมด3ชุดนะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งอีก2บอร์ดก็เป็นอันเรียบร้อย นี่นะครับ อันนี้นะครับขอแค่มีบักกรีนะครับตัดสายแล้วก็จิ้มเอาเลย นะครับ หรือไม่ตัดก็ได้นะครับแงะตรงนี้ออก เนี่ยแงะสายนี้ออก เนี่ยแล้วก็ใช้ขั้วเดิมเนี่ย แต้มตะกั่วไปนิดหนึ่ง นะครับแต้มตะกั่วไปนิดหนึ่งแล้วก็มาทำการบักกรีนะครับขั้วบวกขั้วลบว่านไป นะครับ B ลบ B บวกนะครับแบบนี้เลย โอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ